สาธิตวิธีการตรวจสอบอ่าตัวซับวูเฟอร์ที่ว่าเสียบเข้าไปในช่องนี้แล้วไม่ดังนะครับผม วิธีการตรวจสอบวิธีที่หนึ่งก็คือเปิดตัว sub ให้สังเกตว่า มีไฟขึ้นไหม ถ้ามีไฟขึ้นแสดงว่าตัว power จ่ายไฟใช้งานได้นะครับ ออย่างที่สองก็คือให้เสียบสายสีส้มเข้าไปแล้วลองแตะที่ปลายสาย อ่าอันนี้คือ sub ไม่เสียมีเสียงนะครับ กับอีกหนึ่งแบบนะครับ ให้ลอง อ่าเอียงดูให้ดูว่าดอกลำโพงขยับไหมนะครับ อ่าถ้าดอกใช้ได้เสียงออก เท่ากับตัวชุด sub ไม่เสียนะครับ สายไม่เสีย power ไม่เสียนะครับ อ่า แล้ว นำมาเสียบเข้ากับตัวบาร์นะครับ อ่า เราให้ลองเปิดเพลงดู อ่าอย่างในกรณีนี้คือเสียงใช้ได้นะครับ อ่าให้ลองดูอีกทีหนึ่งอ่า อันนี้คือเสียงมาปกตินะครับ
อืมขยับ
แต่ในกรณีที่ของลูกค้า อ่าถ้าเสียบแล้วปุ๊บ อ่าเสียงไม่ออกแบบนี้
เป็นเพราะอะไร
เสียงออกเฉพาะตรงนี้อ่าอาจจะเกิดจากหน้าสัมผัสของอ่าตัวช่องเสียบนะฮะที่ตรงนี้ ไม่ไปสัมผัสกับตัวนี้
ตัวรูข้างใน
อ่า
ตัวข้างในมันจะมีแกนสัมผัสอยู่
อ่า นี่นะฮะหน้าสัมผัสของตัวนี้จะมีขั้วบวกขั้วลบอ่าที่อยู่ตรงนี้นะฮะขั้วบวกขั้วลบที่มันจะอยู่ต้องสัมผัส อาจจะแค่สัมผัสแค่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่สัมผัส มันเลยไม่ส่งสัญญาณมาที่ตัวซับนะฮะ อ่าอาจจะเป็นจุดนี้ได้ที่ไม่ดังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการทดสอบก็ให้ทดสอบประมาณนี้นะครับผม